สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของคุณครูเดียทุกคนนะครับ คุณครูชื่อว่าคุณครู Chatpong Chusangnin นะครับ หรือคุณครูเดียนะครับ หลายคนนะครับคงได้เรียนกับคุณครูแล้วนะครับ ในชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ปีนี้มาพบกันในชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ เราก็จะมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ วันนี้คุณครูเดียจะมาแนะนำการเรียนรู้นะครับในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ โรงเรียนบ้านหัวคลองเนี่ยได้จัดรูปแบบการจัดการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 เนี่ยไว้เป็น 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบที่ 1 คือ on hand นะครับ และรูปแบบที่ 2 ก็คือ on demand นะครับ รูปแบบของ on demand นั้นเป็นยังไงนะครับ นักเรียนครับ รูปแบบของ on demand ก็คือ รูปแบบของการใช้ 1 ก็คือการใช้คลิปการสอนนะครับ 2 ก็คือการให้ทำใบงานนะครับ ผ่านลิงก์หรือผ่านแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดในบทเรียนนะครับ โดยนักเรียนสามารถนะครับติดตามคลิปย้อนหลังได้นะครับ ที่เว็บไซต์ gg.gg/krudeaclassroom นะครับ ได้นะครับ โดยเข้าไปชมคลิปย้อนหลังนะครับ คลิปจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้นะครับ โดยเว็บไซต์นี้นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ ทีนี้นักเรียนครับ ในเว็บไซต์นี้เนี่ยให้นักเรียนเข้าไปนะครับ ผ่านลิงก์ gg.gg/krudeaclassroom นะครับ ให้นักเรียนเลือกที่ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ แล้วนักเรียนก็จะพบกับคลิปวิดีโอการสอนย้อนหลังของคุณครูนะครับ นักเรียนจะไม่พลาดนะครับในการเรียนรู้นะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ คุณครูเดียหวังว่านักเรียนทุกคนของคุณครูเดียจะตั้งใจเรียนนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ